ไฟแค่เนี้ยผมควบคุมได้
ควบคุมยังไงครับ
จะทำได้ยังไง
ผมอะคนธรรมะ
ผมดาบตำรวจอุดมศักดิ์โกมาน การป้องกันปราบปรามประจำสถานีตำรวจภูธรตำบลคลองห้าอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีคนได้รับแจ้งเหตุว่ามีไฟไหม้
คุณตำรวจได้รับแจ้งเหตุไฟไหม้หญ้าก็รีบมาที่เกิดเหตุเลยครับไม่มากไม่มากจัดการเลยครับคุณตำรวจ
เอาเร็วๆช่วยกันดับไฟเร็วๆเร็วๆช่วยหน่อยเร็ว
เดี๋ยว ไฟแค่เนี้ยผมควบคุมได้
ควบคุมยังไงครับ
จะทำได้ยังไง
ผมอะคนธรรมะธรรมโม
นะธรรมะธรรมโมไฟกับคนธรรมะธรรมโมเนี่ยมันจะทำยังไง
ธรรมะธรรมโม
เออ
ถ้างั้นให้เขาดับแล้วกันนะ
เฮ้ยเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง
อะไรครับ ฮะ อ๋อ คาถามีคาถาดับไฟ ถ้าสำเร็จนะแกได้เป็นนักดับเพลิงแห่งชาติแน่เอา นั่นเอาเลยคาถาสู้ไฟไปเลยเอานั่นไฟมาให้สู้แล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาเลย เอาเฮ้ยเฮ้ยควัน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 มาแล้วโอ้ยโอ้ยไฟไฟเอาไฟมาแล้วด้วยเฮ้ยเฮ้ยเอาเลยแล้วเลยแล้วเลยแล้วทั้งตัวแกแล้วเฮ้ยเอาหมดตัวแล้วไอ้ยลืมตาลืมตา เร็วลืมตาสิลืมตาเอาไฟลุกท่วมเลยโอ้โหเอาออกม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 า นั่นโดดน้ำเลยเอ้ยแล้วคาถาล่ะ
เฮ้ย เอาเฮ้ยเป็นไงบ้างฮะ
ก็ไม่น่าสู้ได้นะครับคาถาแกเนี่ยเอาไว้ดับไฟแช็กก็แล้วกัน แบบนั้นน่ะน่าจะได้ผลกว่า
ตำรวจบ้านนี่เขาจะชอบธรรมะธรรโมเขาบอกมีคาถาก็เลยไปยืนท่อง คาถา พอเป่าไฟ ให้หยุด แต่สักพักหนึ่งปรากฏว่าไฟมันโหมขึ้นมาไฟโหมแรงมากเฮ้ยลงไปทำไมในน้ำบอกไฟมันแรง <laughs> คาถาสู้ไฟไม่ได้ว่าไฟมันแรง
ขอขอบคุณดาบตำรวจอุดมศักดิ์โกมานผู้บังคับหมู่งานป้องกันปราบปรามสพต.คลอง 5 จังหวัดปทุมธานีเจ้าของเรื่องคาถาสู้ไฟ รายการคดีเด็ดขอเชิญร่วมโหวตคดีเด็ดโดนใจประจำสัปดาห์โดยส่งไปรษณียบัตรร่วมโหวตเรื่องเด็ดที่โดนใจท่านมากที่สุดพร้อมเหตุผลมาที่ตู้ปน2ปนฟบึ้งทองหลางกรุงเทพ10242พร้อมลุ้นรับของที่ระลึกในช่วงท้ายรายการ ใครมีเรื่องดีใครมีเรื่องเด็ดส่งมาให้เราดูที่รายการคดีเด็ดตู้ปน2ปนฟบึ้งทองหลางกรุงเทพ10242